ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
รวมเรื่องสั้นผี เรื่องแรกเลยพี่เรื่องอะไรฮะ
ก็เรื่องนี้ฟังจากเพื่อนมาอีกที
ครับ
คือสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยเพื่อนก็จะมาเรียนในกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็มาอาศัยวัดของพระที่รู้จักอยู่เป็นเด็กวัดอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้เพื่อนเล่าให้ฟังว่าขณะที่นอนอยู่ที่กุฏิเนี่ยคือกุฏินี้ ก่อนหน้าที่จะเป็นกุฏิมันเป็นฮวงซุยที่ฝังศพของคนจีนโบราณอ่ะ
โอ้เออเออ
แล้วเขาก็ไถ
ไถกลบ
หลุมศพไถเอากระดูกออกแล้วก็ไถกลบไป
อืม
ไถกลบแล้วก็สร้างกุฏิทับลงไปที่บริเวณฮวงซุยน่ะ
ครับ
แล้ว พอเพื่อนนอนไปเขามีแบบสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม
ก็มีเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหูว่า กูอยากจะบอกเลขมึงเขาบอกว่าสามตัวเลยนะผมจำไม่ได้แล้วก็พูดต่อท้ายว่ากูไม่อยากจะหลอกมึงฮิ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 อะไรเงี้ยหัวเราะฮิฮิเพื่อนถามว่าเฮ้ยหัวเราะฮิฮิจะเลยเหรอเออหัวเราะฮิเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ <chuckles> เออ
แล้วเลยถามเพื่อนว่าแล้วได้ซื้อไหมเพื่อนตอบว่าไม่ได้ซื้อ
อา
แล้วถามว่าแล้วเลขที่มันบอกว่าถูกไหมบอกไม่ถูกมันอ้าวแบบนี้ผีมันหลอกจริงๆนี่นาก็เลย
โอ้ ผีหลอก
<laughs> ทีนี้ พอพูดถึงเรื่องผีหลอกเนี่ยก็เลยนึกถึงเทวดาที่วัดราชาธิวาส คือ หลวงพ่อท่านอยู่วัดนี้ไงแล้วท่านมาเล่าให้ฟัง
ครับ
บอกว่า มีโยมถูกผีเข้าคนหนึ่งที่อยู่ตรงท่าน้ำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บอกว่าผีเข้าเนี่ยบอกเป็นเรียกเจ้าวาดมาหน่อยไปเรียกเจ้าวาดมาหน่อย
อืม
เขาก็ไปตามหลวงพ่อเจ้าวาดมาหลวงพ่อเจ้าวาดก็บอกเอ๊ะมันผีเข้าเลอะเทอะไม่มีอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกก็เลยไม่ไป
เออ
ก็ ลบเล้าให้มาอีกมาแล้วมาอีกก็เลยประมาณ2-3 ครั้งท่านก็เลยเอ๊ะอะไรกันนักหนาเดี๋ยวเราไปดูหน่อยท่านก็เลยเดินไปที่ท่าน้ำแล้วก็มีคนที่ถูกผู้หญิงที่ถูกผีเข้าอยู่
ครับ ครับ
พอเดินไปถึงปุ๊บเนี่ยท่านก็บอกหลวงพ่อเลยหลวงพ่อสั่งตัดต้นไม้ทำไมไม่ดูก่อนว่ามีเทวดาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็บอกต้นไม้ไม่ได้ต้นใหญ่แล้วต้นไม้เท่าน่องเนี่ย
อืม
ทีนี้หลวงพ่อท่านก็บอกว่าอ้าวอาตมาไม่มีตาทิพย์ไม่รู้ว่าต้นไม้นี่มีเทวดาหรือไม่มี
เออครับ
ทีนี้ ท่านก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนแบบเนี้ยก็เลยชี้ไปอยู่ที่ต้นโพบอกไปอยู่ที่ต้นโพนั่นดิบอกต้นโพเทวดานั้นก็ตอบว่าต้นโพนั่นน่ะมีเทวดาอยู่เยอะแล้ว
อืม
รำคาญพวกมาขอหวยขออยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราถามว่าอ้าวแล้วให้ถูกไหมบอกไม่ถูกผมต้องย้ายไปอยู่ที่นี่
<chuckles>
<laughs> ย้ายอยู่ต้นเล็กเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านก็บอกว่าอ้าวงั้นย้ายไปอยู่ที่ต้นหน้ากุฏิอาตมาก็แล้วกันบอกไปที่ตั้งแต่แรกก็จบแล้วอะไรก็เราออกผีออกเลย
โอ้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองก็เอ๊ะแปลกๆดีบางที เทวดาที่มีฤทธิ์น้อยเนี่ยก็บอกเลขไม่ถูกเหมือนกัน
<chuckles> ครับ เออ
ก็อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากไอ้ พระในวัดราชาธิวาสเลยเองน่าจะไม่หกคงไป
ออกเลย คือผีออกเลย
ผีออกเลยคล้ายๆว่า
<chuckles>
สั่งตัดต้นไม้ต้นไม้มันเกะกะอะไรเงี้ยพอตัดปุ๊บท่านก็มีที่อยู่ก็เลยเดือดร้อนถึงพระบอกว่าหลวงพ่อผมไม่มีที่อยู่อะไร
คือ หลวงพ่อโดย
ก็เลย
หลวงพ่อไม่ต้องใช้มนต์คาถาอะไรเลย
ท่านไม่มีตาทิพย์ท่านไม่รู้ว่าต้นไม้ไหนมีผีอยู่ไม่มีผีอยู่ไง
<chuckles> อื
แล้วต้นไม้มันต้นใหญ่เลยต้นเท่าน่องเนี่ย
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
คล้ายๆต้นเล็กๆอ่ะ
เออ ใช้แค่คำถามอย่างเดียว
ก็
ครับ เออ ๆ ออกเลย
ก็
ผีออกเลย ครับ
ออกเลยพอบอกว่ามีที่อยู่พวกว่าอยู่ บอกนี้แต่อะไรได้ก็จบแล้วอะไรก็เลยย้ายไปอยู่ที่ต้นนากุฏิวัดเจ้าวาดนะ
ครับ เออ อา
ก็เรื่องต่อมานี่ เป็นเรื่อง แบบนี้
ครับ
ลืมไปแล้วว่าเรื่องอะไร
พี่ยุทธค่อย ๆ เล่านะ <chuckles> เออ ช้า ๆนิดหนึ่งช้าลงหน่อยพี่
ก็ ไอเรื่องคาถาอาคมเนี่ยมันมีไอ้นี่อยู่นิดนึง อ๋อเรื่องผีในโอ่ง
อา ผีในโอ่ง
ทีนี้เออสมัยผมเป็นเด็กอยู่ที่พิจิตรเนี่ยก็จะมีกินข้าวกันไงกินข้าวตอนเย็นอ่ะ
ครับ
แล้วก็จะตั้งวงล้อมวงกันที่สำนักหัวข้าวประมาณ4-5 คนมีพี่มีน้องมีแม่อะไรเงี้ย
อืม
แล้ว ระหว่างที่นั่งกินข้าวอยู่อ่ะผมก็เดินไปที่โอ่งแล้วก็เปิดฝาโอ่งที่เป็นอลูมิเนียมอ่ะ
ครับ อา
แล้วก็ถือขันแล้วก็จะล้วงเข้าไปตัก
ครับ
น้ำในโอ่ง
น้ำฝน น้ำฝน
นะใช่น้ำน้ำฝนทีนี้พอ
เออ
ล้วงไปเนี่ย มันมีมือขาวๆยื่นออกมาจากในโอ่งแล้วมาลูบหน้าอกผมแล้วก็ลูบไปถึงท้องเนี่ยผมเลยตกใจทิ้งขันทิ้งฝาโอ่ง
อุ๊ย
ไอ้พี่กับแม่ที่นั่งน้องที่นั่งอยู่กินข้าวอยู่ก็ถามมีอะไร
เออ
ผมก็บอกว่ามีผีมีผีผียื่นมือออกมาลูบที่หน้าอกผมถึงท้องเนี่ย แล้ว พี่ก็บอกผีเพอที่ไหนไม่มีปาด ไอ้ปาดหรือเขียดหรือเปล่าเลยก็ผมบอกมือคนกับมือปาดแต่มันคนละอย่างนะผมรู้จักปาด
อืม
<laughs> ผมไม่มองปาดเป็นมือคนแล้วกันอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ก็ไม่เชื่อก็เลย ไม่รู้จะพูดยังไงคือบางที เราพูดความจริงแล้วเขาไม่เชื่อเนี่ยมันก็เลย
เออ
มันก็หงุดหงิดเหมือนกันแต่ว่า ไอ้เรื่องนี้ก็จบแค่นี้แหละคือเกิดเมื่อมาวินาทีเดียวจบเลย
อ้าว <chuckles> ครับ ก็คือไม่รู้ที่มาที่ไปเหรอพี่?
แล้ว ไม่มีครับก็เลยสงสัยว่าผีมันไปอยู่ในโอ่งมันอยู่ที่อื่นเยอะแยะแล้วคนก็นั่งอยู่เต็มเลยห่างจากผมประมาณเมตรหนึ่งอะนั่งกัน4-5 คนเลยเงี้ยโอ้โหก็เป็นอะไรที่แปลกดีแต่ว่าเออ มันมี
พี่ยุทธ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคล้าย
พี่ยุทธแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพี่ยุทธ พี่ยุทธไม่ได้เห็นเป็นหน้าเป็นตาใช่เปล่า เป็นแค่มือออกมาจากโอ่งใช่ไหม?
ๆล้วงสวนมาเลยผมกำลังจะล้วงไปตักยื่นขันไปในปากโอ่งถึงแค่ปากโอ่งอะแล้วมือขาวๆยื่นมาทั้งแขนเห็นทั้งแขนเลย
อุ๊ย โอ้โฮ คือ
คือเห็น5 นิ้วเลยนะ
ผมขอเสริมนิดหนึ่งพี่ คือตอนเด็ก
อ่า
ๆ อะนะ ผมเป็นคนที่ชอบ กินน้ำฝนในโอ่งมากๆแต่ผมใช้พฤติกรรมของเด็กที่ไม่สมควรอะนะผมจะใช้ปากจุ่มลงไปในโอ่ง
<laughs>
เออ
อ๋อเออ
เออไม่ใช้ขันผมจะเปิดฝาโอ่งเนี่ยแล้วก็เอาหัวเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เอาหัวมุดลงไปในน้ำอะนะคือเอาปากแค่จุ่มน้ำแล้วก็
อ๋อ อ๋อ เออ
ดูดดูดน้ำในโอ่งอะ
ก็ เออแต่ว่าตอนเด็กผมก็เคยก้มไปแล้วก็ร้องเพลงดูโอ้เสียงก้องดีจริงๆนะ
เออๆแล้ว
แต่ว่าช่วงนั้นน้ำมันยังไม่เยอะไงประมาณครึ่งโอ่งอะไรเงี้ยก็
ใช่แล้วเวลาที่ผมกินน้ำเข้าไปอึกๆๆเนี่ยหิวอะเด็กเล่นมามันเหนื่อยมันเหนื่อย
เออ <laughs> อ๋อ
แล้วหน้าเราอะพอมันโฟกัสไปที่ในน้ำอะมันก็เห็นหน้าของเราบางทีเราตกใจเฮ้ยหน้าใครอยู่ในน้ำวะอะไรอย่างเงี้ยตกใจเออๆๆ
เออ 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 อ๋ออันนี้ผมยังไม่ได้ยื่นหน้าไปเลยคล้ายๆว่ายืนอยู่ข้างโอ่งแล้วก็เอาล้วงไปแต่มืออะไรเงี้ย
เออๆ อืมๆครับ
ผมพอแขนพอขันอยู่ระดับปากโอ่งมือยื่นสวนมาเลยขาวโพลนเลยเห็นเห็นทั้งแขนแล้วก็เห็นมือทั้งห้านิ้วเลยแล้วก็รู้สึกด้วยตอนที่มือแตะที่
อืมๆ เออ
หน้าอกถึงท้องเนี่ยรู้สึกเป็นมือคนเลยใช่ใช่
ๆสัมผัสได้อืมๆ
โอ้โห ตกใจมาก
ครับอาเรื่องต่อไปพี่ พี่ยุทธพี่ยุทธค่อยๆเล่าค่อยๆเล่านะพี่ใจเย็นๆนะเออๆๆกำลังดีกำลังดี
เรื่องต่อไปนี่เรื่องปอบ อ๋อ อ๋อครับ เรื่องต่อไปนี่เรื่องปอบหูไว
ปอบหูไว
ก็คือ ก็คือ มีอยู่ช่วงนึงที่เป็นเด็กๆด้วยกันนะก็นั่งกันอยู่ริมคลอง แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งมันเสนอไอ้ทฤษฎีหนึ่ง
ครับ
บอกว่าผีปอบหรือผีโพงเนี่ย มันจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งวิธีสังเกตง่ายๆ
อืม
ก็คือถ้าเราตะโกนเสียงดังเนี่ยมันจะไม่ได้ยินมันจะเลยหูมันแต่ถ้าเรากระซิบเบาๆเนี่ยมันจะได้ยินอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญมียายคนหนึ่งที่เขาลือกันว่าเป็นผีโพงของหมู่บ้านนั้นน่ะ
อืม เออๆๆ
เดินผ่านมาพอดีแล้วอยู่คนละฟากคลองประมาณ200 เมตร
อุ๊ย
เราก็เลยกระซิบชื่อยายว่าหรือไม่ว่าจะชื่อยายพรเนี่ยยายพรอะไรเงี้ย
เออ เออ
แกเหลือบตามองว่าพวกเราปุ๊บแป๊บหนึ่งพวกเราใจหายว่าไปร้องโอ้ยอะไรเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
คือ
เออ
อย่าว่าแต่200 เมตรเลยห่างไปแค่5 เมตรนี่ก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วเพราะเรากระซิบเบาๆอ่ะโอ้โหอันนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกดีแล้วก็
เออเออๆ เฮ้ย
เออแล้วก็ไม่มีเหตุผลมาอธิบายด้วย
เฮ้ยไม่มันไม่แปลกพี่เอาจริงๆป่ะคือพี่ยุทธเป็นคนที่ฟังเล่าเรื่องแบบสั้นๆแบบนี้แต่ว่ามัน
นะ ครับ
ผมก็เคยผ่านเลยนะผมเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันผมเคยเขาบอกว่ามียายคนหนึ่งอ่ะเป็นปอบ
อ๋อ
เออหรืออย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าผมก็ได้ยินเหมือนกันว่า เออเองลองอยากรู้ว่าเขาเป็นปอบหรือว่าเป็นผีจริงหรือเปล่าลองกระซิบเรียกชื่อเขาดิอย่าไปตะโกนนะถ้ากระซิบแล้วถ้าเขาหันมาน่ะแปลว่าเขาได้ยินเสียงมึง เขาเป็นปอบ แล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หันมานะ เออเออเออว่าเออผมก็คิดว่าเออเฮ้ยมันมีที่มาที่ไป
ก็เคย พอโตขึ้นมาเนี่ยไปอ่านหนังสือเยอะแล้วก็บอกว่ามันเป็น โรคชนิดหนึ่งเรียกว่า introvert โรคเก็บตัวอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเป็น
ครับ
อาจจะมี ภาวะเป็นคนเก็บตัวหรือเปล่าแต่ว่า มีคนที่เล่าเรื่องเปล่าเขาบอกว่ามันมีอาการคล้ายๆกับฝันอะ
ครับ
ฝันว่าไปกินไก่กินอะไรพอรุ่งเช้ามาก็ไก่ตายทีนี้มันมีอยู่คนที่เป็นเรื่องเล่าบอกว่าเออ ไปคนกรุงเทพไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็กระซิบกันว่าอย่าไปคุยกับไอ้คนบ้านนั้นพวกมันเป็นปอบ
อืม
ก็คนนี้ก็ไม่เชื่อก็เลยไปคุยกับลุงลุง ลุงอยากกินไก่ดิบอะทำไมไม่กินไอ้หมูกระทะอะเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยง ก็เลยพาไปเลี้ยงแล้วแกก็บ่นพึมพำพึมพำอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> ครับ
แล้วถามลุงลุงบ่นอะไรเหรอรสชาติไม่ได้เรื่องเลยเขาว่างั้น
เออ เออ
พอกลับมาตอนกลางคืนแกมานอนแล้วแกฝันว่าแกลงไปกินไก่ข้างล่างเขาบอกว่ารสชาติมันหวานไม่เหมือนกับไก่ไก่สุกเลย
เออ เออ
ทีนี้ พอรุ่งเช้ามาแกรู้สึกผื่นอมเหมือนมีกลิ่นเลือดอะไรทุกอย่างก็ไม่รู้เหมือนกับ
อืม
อะไรอย่างที่ลมหายใจมันมีกลิ่นเหม็นอะกลิ่นคาวเลือดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทีนี้เพื่อนที่ไปด้วยกันก็บอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนเนี้ยละเมอลงไปกินไก่จริงๆแล้วไก่ข้างล่างก็ตาย
โอ้ย
แกก็เลยไปอาบน้ำในคลองไอ้ผู้ชายที่ลือมันไปปอบมันมาโยนหัวเราะอยู่ข้างๆข้างคลองอ่ะริมฝั่ง กูบอกมึงแล้วว่ารสชาติไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
แกก็เลยเกิดสยองขึ้นมาแกก็เลยรีบหนีกลับกรุงเทพเลย
โอ้ย <chuckles> เออ
เออ เรื่องนี้ก็เลยเออเราบางทีปอบจริงๆอาจจะเป็นเหมือนกับฝันอะฝันไปแล้วก็ไอเป็นแสงไปอะไรไปอย่างเงี้ยตอนไปเด็กผมก็เคยเห็นเหมือนกัน
อืมเหมือน
ไปนั่งถ่ายไปนั่งถ่ายอุจจาระแล้วก็มีแสงสีเขียวพุ่งผ่านตัวไปห่างประมาณ10 เมตรอะไรเงี้ย เอ๊ะผมว่าอ่านหนังสือก็บอกมันเป็นก๊าซฟอสฟอรัส
อืม
หรือก๊าซเรืองแสงจากไอ้ซากพืชซากสัตว์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมเห็นเอ๊ะมันควรจะลอยขึ้นด้านบนนะแบบบั้งไฟพญานาคอะไรเงี้ย
อา
แต่อันนี่มันลอยแนวขวางกับขนานกับพื้นดินอะแล้วก็พุ่งไปเร็วมากเลยพุ่งไปวูบเหมือนกับเรา
อืม
เอาอะไรขว้างไปอย่างเงี้ย
ครับ
ตกใจวิ่งไปบอกพี่บอกว่าผีหลอกพี่ก็บอกผีชื่อเผลอที่ไหนเลยโอ้บางทีก็อารมณ์เสียกับพวกพี่เหมือนกันว่า เราพูดอะไรแล้วเขาไม่เชื่ออะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องผีอย่างหนึ่งที่เห็นแสงแปลกๆที่มัน
อืม ใช่ มันพูดยากอะเพราะว่าเขาไม่เห็นแล้วเราหนึ่งเลยนะอันนี้สำคัญเลยคือเราเป็นเด็กอะบอกได้เลยว่าเวลาเราพูดเกี่ยวกับเรื่องผีๆเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนี่ยเขาไม่มีใครเชื่อเราหรอก
อ่า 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 อ่า
จริงนะครับเขาคิดว่าเราอะดูการ์ตูนดูหนังมากเกินไปละเมอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าวุฒิภาวะเราสูงขึ้นหรือว่าเราโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่ถ้าเรากลับกันเราเอาเรื่องนี้มาพูดแต่ถ้าในเราอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่นะ
อ่า
เออเรื่องมันจะสำคัญมากขึ้นน่าเชื่อถือมากขึ้นไง
ครับ
อืม
ก็ เรื่องนั้นน่าจะมีประมาณเนี้ยครับเพราะว่ามันเห็นแวบเดียวแล้วก็มันก็หายไปเลย
เออ อาได้พี่นพเอ๊ยพี่ยุทธนั่นก็คือเป็นเรื่องสั้นๆที่รวมมา
ไม่ได้ อ่า ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าบางคนนะเพื่อนๆครับ บางคนเจอผีไม่ได้เป็นเรื่องราวไม่ได้เป็น story เหมือนหลายๆเรื่องเนี่ยบางคนเจอผีแบบพี่ยุทธเลยอะนะครับสั้นๆแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ หลายคนหลายคนหลายคนหลายท่าน เจอมาเหมือนกัน เจอมาแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่รู้จะเล่ายังไงหยิบรวมมาเป็นเรื่องสั้นๆประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยฮะแล้วก็มาเล่าเป็นแบบสไตล์ของพี่ยุทธแบบนี้ก็ได้ ผมเข้าใจว่าบางทีมันสั้นเกิน <chuckles> มันสั้นไม่ถึงนาทีก็มีเจอปุ๊บ มันก็หายไปแล้ว เออนะครับก็หยิบมาเป็นแบบนี้ประสบการณ์แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันบางคนก็จะเอ๊ะเหมือนผมเนี่ยเฮ้ยเราก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันนี่หว่าเราก็เคยเจอแบบนี้มาเหมือนกันมันจะเป็นปริศนาอยู่อะไรแบบนี้ เนาะพี่ยุทธนะ
ครับ
แต่ผมฝังใจกับเรื่องปอบมากเลยเพราะผมอ่ะโอ้ยเคยทำเลยแหละ
แล้วยายที่แกหันมาเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะพอเราเรียก
จังหวะใช่ไหม
เยายพรแกเหลือบตามองกลุ่มพวกเราเลย
เออ
เออ
ถ้าเรามองเหมือนถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นเรื่องจังหวะพอดีมันได้พอดีอะ
แล้วเออ หรือบางทีแกอาจจะเห็นว่าพวกเรามองแกอยู่
ฟุก ฟุกหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่
เออ
ถ้ามองเป็นแบบความเชื่อเฮ้ย ก็น่าเชื่อถือนะเรียกปุ๊บหันปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจอยู่ตอนนั้นเสียวเสียวท้องวาบเลย
<laughs> เออ ได้ครับพี่ยุทธแล้วก็ เรื่องราวทั้งหมดมีประมาณนี้นะพี่นะ
ครับ
อ้าวก่อนที่จะวางสายพี่ยุทธฝากอะไรสักนิดหนึ่งพี่
เออมีเรื่องคาถาอาคมที่ผมเคยเล่าให้ฟังคราวก่อนอ่ะ
ครับ
คือ ผมอยากจะบอกว่าคนที่สนใจศึกษาคาถาอาคมเนี่ย
อืม
ก่อนอื่นก็ควรจะฝึกสมาธิก่อน
ครับ
แล้วก็ควรจะ ฝึกตาทิพย์ให้มองเห็นผีเพราะถ้ามองไม่เห็นผีเนี่ยมันจะเป็นแบบเรื่อง อะไรนะบริษัทกำจัดผีที่ผีอยู่ทางขวาแล้วสาดไปทางซ้ายอะไรเงี้ย
อืม
มันจะดูตลกไปแล้วสำหรับคนที่เห็นผีเอ๊ะ
เออ
เออทำไมสาดไปทางนั้นเลยเนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่อันนี้คือการเป็นหลอกลวงเอาไงคือหลอกลวงไอ้คนที่เขาเห็นผีเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนเออ
ใช่บางที <laughs>
เออเออใช่ใช่
ก็เลยจะกลายเป็นเรื่องตลกไปอะไรเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ
อืม
ถ้ามันเสกพวกไอ้ด้านคงกระพันอยู่ยงคงกระพันอะไรเงี้ยแล้วไปสักยันต์สักอะไรอ่ะ
ครับ
แล้วเกิดคนที่สักแล้วไปโดนเขาตีเลือดสาดมาแล้วมันก็เสียอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นสมาธิก่อนเพราะไม่ถ้าไม่มีสมาธิเสกอะไรก็ไม่ขลังนะ
อื ม ครับโอ้โอเค
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ได้พี่ยุทธกำลังจะบอกว่าอะไรที่ทำอยู่อะไรที่ทำอยู่ก็อย่าให้ตัวเองอ่ะเหมือนเราสักยันต์คงกระพันแต่เราไปถูกตีหัวแตกนั่นก็แปลว่าหนึ่งเลยมึงเนี่ยไม่ได้ถือศีลหรือว่าไม่ได้ตามกฎแน่นอนเออแน่นอนคือมึงไม่น่าเชื่อถือแหละ
ไม่ขลัง คือก็ต้อง โดยทั่วไปการฝึกคาถาอาคมก็จะมีวิธีทดสอบอะไรเงี้ย
เออ เออนะครับ
อย่างเช่นถ้าฝึกด้านแคล้วคลาดก็จะจุดเทียนแล้วไปตั้งกลางสายฝน
ใช่
ถ้ามันไม่ดับก็แสดงว่ามันใช้ได้ถ้าคงกระพันนี่ก็คือเสกใส่กระดาษแล้วก็โยนใส่กองไฟถ้ามันไม่ไหม้นี่ก็แสดงว่าขลังอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อย่าลืม
คือต้องมีการทดสอบมีอะไร
อย่าลืมนะฮะคนที่เขาเก่งกว่าคุณเขามีพวกที่อยากลองของอยากลองดีอยากท้าอยากมีเยอะมีเยอะถ้าคุณไม่แน่จริงคุณอยู่ไม่ได้อะไรแบบนี้นะประมาณนั้น
อ่า อ่า ได้ครับ
นะครับอ้าวโอเคนะครับขอบคุณพี่ยุทธมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องสั้นๆแบบนี้ถ้าพี่ยุทธคิดได้ก็ ติดต่อมานะพี่นะ
ครับ
ขอบคุณมากพี่ยุทธแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ